สวัสดีครับ ชาวโจนทุกคนครับ ก็กลับมาพบกับผมแอซิดโอคานะฮะ วันนี้เราก็อยู่กับคลิปเอ่ออัปเดตข่าวด่วนนะฮะล่าสุดนะครับ ก็ได้มีการชี้แจงนะครับจาก dev คังงูระแล้วจากเอ่อปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆนั่นเองนะครับเอ้ยเดี๋ยวนะ ผมขอเปิดเสียงนิดนึงเสียงเกมผมหายไปไหนวะเนี่ย เหงาเหลือเกินนะฮะ อ่ะนะฮะตอนนี้ได้มีการชี้แจงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ban list ใน Arena ระบบต่างๆนะครับ เข้ามาแล้วนะฮะซึ่งเดี๋ยวผมอัปเดตเรื่องของบั๊กต่างๆด้วยแล้วกันนะครับอ่ะไปดูในส่วนของเรื่องของ Arena กันก่อนนะครับ
ตายซะเถอะ
อ่าก่อนอื่นนะครับ dev เขาบอกไว้ว่า
น่ารำคาญ
สวัสดีค่ะ dev คังงูระค่ะนะฮะ ขณะนี้มีท่านอัศวินนะครับส่งความคิดเห็นเกี่ยวกับระบบต่างๆนะครับ
น่ารำคาญ
ที่อัปเดตมากมายนะฮะ แม้เราจะรวบรวมความคิดเห็นของท่านและตัดสินใจนำ
ตอนนี้
Arena เจ็ด วี เจ็ด ออกเป็นการชั่วคราวไม่นะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่า เอ่อเอาออกไปเนี่ย ไม่แน่ว่าเอากลับมาอีกครั้งเนี่ยอาจจะเป็นโหมดแยกก็ได้ เพราะว่าผมคิดว่าเขาไม่น่าจะกล้าเอากลับมาทับโหมดเดิมแล้วนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยผมว่าอาจจะ
น่ารำคาญ
ระเบิดลงอีกหรือเปล่า เพราะว่าจริงอยู่ว่าระบบ เจ็ด วี เจ็ด เนี่ยมันก็ ไม่ใช่เสียงในทางที่แย่ซะทีเดียวนะครับ ต้องบอกก่อนว่าแตกออกเป็นสองฝ่าย แต่ว่าจะเป็น อัตราส่วนประมาณ แปดสิบ ยี่สิบ ก็คือคนที่ไม่ชอบประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โอเคประมาณ
ตอนนี้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
จบแล้วล่ะ
ในส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่า เจ็ด วี เจ็ด มันก็ ไม่ได้แย่มากนะ จนถึงขั้นจะแบบไม่อยากได้เลยนะฮะ เพียงแต่ว่าใน เจ็ด วี เจ็ด เนี่ยมันก็ มีข้อเสียหลาย ๆ อย่าง เช่นทำให้รูปแบบทีมของเราเนี่ยมันสมบูรณ์แบบเกินไปนะฮะทำให้เราไม่สามารถจัดทีมแพ้ทางชนะทางกันได้อะไรแบบนี้นะครับ ก็เลยมองว่า เจ็ด วี เจ็ด เนี่ยไม่ work เอา ห้า วี ห้า ดีกว่า แต่ถ้า เจ็ด วี เจ็ด จะกลับมาเป็นโหมดแยกก็ยินดีนะครับ
น่ารำคาญ
แล้วก็อยากเล่นอยู่เหมือนกันนะครับ ในส่วนนี้นะ โอเค ข้ามไปก่อนนะครับอ่ะ
น่ารำคาญ
แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ทางเราขออภัยเป็นอย่างยิ่งที่พิจารณาเกี่ยวกับระบบอัศวินต้องห้ามได้ไม่ถี่ถ้วนพอ
ตอนนี้ จบแล้วล่ะ
นะฮะแน่นอนอยู่แล้วว่า อ่ะแม้จะมีความแตกต่างกันออกไปตามช่วงเวลา อันนี้คือปัญหาในส่วน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันหมายความว่ายังไงนะ จะตีความว่าเขาหมายถึงการ เอ่อ การปิดเซิร์ฟช่วงกลางวัน มีปัญหาเรื่องเวลาหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจขอข้ามบรรทัดนี้แล้วกันนะ
น่ารำคาญ
อ่านแล้วงงๆนิดนึงแต่เราคิดว่ากรณีที่
น่ารำคาญ
มีการจัดทีม Arena ซ้ำแบบเดิมอยู่บ่อยครั้ง
น่ารำคาญ
เขาอาจจะหมายถึงว่า อ๋อ meta ซ้ำซากในแต่ละช่วง บางช่วง meta ซ้ำ บางช่วง meta ไม่ซ้ำ
ตอนนี้
นะฮะ เขาก็เลยจะเอา ban list เนี่ยมาแก้ปัญหาในจุดนี้
แล้ว ล่ะ
เพราะเขาบอกว่าการที่มีทีมอยู่เหมือนกันใน Arena มากเกินไปทำให้ความสนุกสนานด้านกลยุทธ์หายไป ซึ่งเป็นการแก้ปัญหาที่ผิดวิธีมากๆนะครับ การที่คุณจะใช้ระบบ ban list ได้เนี่ย ถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ครับ แต่ว่าคุณต้องมีตัวละครที่เยอะ นะครับ ที่เยอะที่ใช้ได้เยอะอย่างน้อยผมขอเลยว่าตัวละครดาวฟ้าทุกตัวต้องรีเมคเป็นยุคใหม่ให้หมดนะครับ ลูดี้ไม่ใช่ อีวานเซอร์เทอร์ ซีซ่า ทารา โนอา ซาร่า ออกานะครับ ยังไม่ได้รับการรีเมคเป็นยุคสมัยปัจจุบันนะครับ ถือว่าเป็นตัวละครที่ตกยุคอยู่นะ มีตัวละครที่ใช้ได้ก็คือทารานะครับ ที่พอใช้ได้บ้าง แต่ว่าตัวอื่นเนี่ยคือตกยุคมากๆ ต้องรีเมคก่อน อีกข้อหนึ่งก็คือ ถ้าเขาต้องการให้เกิดกลยุทธ์ในการจัดทีมเนี่ย เขาบอกว่ากลยุทธ์มันหายไปใช่ไหม มันไม่เกี่ยวกับว่า ban list หรือว่า เจ็ด วี เจ็ด เลยครับ มันขึ้นอยู่กับการ ออกแบบ skill การออกแบบ combo ของตัวละคร เพื่อที่จะให้ตัวละครตัวนี้มันไป combo กับตัวนี้ แล้วเล่นเป็นทีมนี้ขึ้นมา เช่น เล่นสีไฟก็เอาเจอราดมา buff ป้องกัน มา buff ลดเกราะ มา buff ต้าน buff ต่างๆนี้ เห็นไหม มันก็ได้ทีมหนึ่ง สามน้ำ สี่น้ำ อ่ะได้ทีมหนึ่ง สี่มืด ได้ทีมมืด damage ทีมหนึ่ง หรือเจอราดกับคริส น็อกซ์ ไอรีน เห็นไหมสี่ตัว เขาก็สามารถ combo ได้เป็นทีมหนึ่งนะฮะ ซึ่งในส่วนนี้ทีม Death ที่ตอนนี้หายไปแล้วเนี่ย เพราะว่า อ่าถูกแก้ทางด้วยแหวนต้าน Death แต่เขาสามารถดันทีม Death ขึ้นอีกด้วยการปรับสถานะ เพิ่มขึ้นไปอีก เช่น ปลุกพลังสัตว์เลี้ยงสายสถานะขึ้นมา อ่า แบบนี้ก็ได้นะครับ หรือเพิ่ม item หรืออะไรสักอย่างที่เพิ่มสถานะขึ้นไปอีก ทีม Death ก็จะสามารถกลับมาเล่นได้อีกนั่นเองนะครับ อะไรประมาณนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วมันไม่เกี่ยวเลยว่าตัวละครที่มีตัวตอนนี้เนี่ย เมื่อถูก ban list เข้าไปแล้วมันจะหลากหลายขึ้น มันหลายหลากหลายขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าเราโดนแบนไง เราไม่สามารถใช้ตัวนั้นได้ เราต้องเลยต้องไปใช้ตัวอื่น เพียงแต่ว่าทีมที่เกิดขึ้นหลังจากโดน ban list เนี่ย มันไม่มีกลยุทธ์ครับ แต่มันคือทีมจับฉาย ที่ถูกแบนตัวละครสำคัญไป ยกตัวอย่างเช่น ban list ห้าตัวสมมุติจัดตาม การใช้งานบ่อยใน arena เช่น ตอนนี้มีทีมไฟกับทีมเวท ทีมไฟอ่ะเดลโลน จูดาส ทีมเวทอ่ะยอนฮี ริน นะครับ สมมุติว่าทีมไฟกับทีมเวทโดนไปอย่างละสองตัว ทางเลือกของผู้เล่นคือ หนึ่ง ไป run ทีมมืดเลยเล่นหลิง สอง เล่นทีมไฟผสมทีมเวทจับฉายโมโซ่ไปหมดเลย มันไม่ใช่กลยุทธ์นะครับ อ่าใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นแล้วผมมองว่ายังไงก็ตามระบบ ban list เนี่ย มันไม่ตอบโจทย์ในการ ทำ arena ใดๆเลยในตอนนี้ ทุกกรณีเลย ยกเว้นแต่ว่าเขาจะมีตัวละคร ที่เยอะมาก และมี skill ในการ combo เยอะกว่านี้นะครับ ในอนาคตนั่นเองนะ ในส่วนนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ตัวละครรีเมคครบทุกตัว แต่ว่าตัวละครที่รีเมคมาแล้ว มันต้องจัด combo และจัดทีมได้ด้วยนะครับ อืมพูดง่ายๆก็คือตัวละครตัวหนึ่งควรจะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเอง เช่น ตัวนี้มีเอกลักษณ์ด้านการลดเกราะ นะครับ เมื่อใส่ไปแล้ว อีกฝ่ายจะบางมาก อ่า ถ้าเราไม่ใส่ตัวนี้ เราอาจจะตีอีกฝ่ายไม่เข้า หรือถ้าเราใส่ตัวนี้ทีมเราจะตีแรงขึ้นมาก เช่นตัว buff damage อย่างจูดาสเป็นต้น ถ้าเราไม่ใส่จูดาสทีมเราก็จะตีเบาลง ถ้าเราใส่ลูดี้ทีมเราจะถึกขึ้น
แล้วล่ะ
อ่ะแบบนี้ไม่ใช่เหมือนตอนนี้คือทุกตัวตัว damage และตัว buff แม่ง damage หมดเลย อะไรแบบนี้มันก็จะไม่เกิดกลยุทธ์ครับ เพราะว่าทุกตัวมันเป็นตัว damage หมดนะฮะอ่ะ ทีนี้ในส่วนของเรื่อง ban list นะครับเขาได้พิจารณาใหม่แล้วหลังจากโดนด่าไป มากมายในวันนี้นะฮะซึ่งแน่นอนว่าเมื่อคืนเขาก็ทำท่าเหมือนจะเอาออกโดยการเปลี่ยนโปสเตอร์อย่างที่เราเห็นกันนะครับ ว่าเอาออกไปแล้ว แต่เขาก็เปลี่ยนใจนำกลับเข้ามาคืน และสุดท้ายเขาก็ต้องเอาออกไปจริง ๆ ครับ อืม
ตายซะเถอะ
นอกจากนี้นะครับ ฟังก์ชันในการเปิดปิดข้อมูลทีม แล้วก็สิทธิ์ในการโจมตี อันนี้เขาจะเก็บ feedback ต่อ
ตอนนี้
นะครับเขาจะขอดูก่อนนะครับเพราะว่า
จบแล้วล่ะ
อ่า อันนี้จริง ๆ แล้วเราก็ไม่ได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนักนะ ต้องบอกไว้ก่อน เรื่องการเปิดปิดข้อมูลทีมเนี่ยมีข้อเสียคือ ผู้เล่นจะไม่สามารถตรวจสอบผู้เล่นด้วยกันเองได้ นั่นหมายความว่าผู้เล่นที่ใช้ bug ใช้โปรต่างๆเนี่ยสามารถโกงได้อย่างสบายใจนะครับ อันนี้คือข้อเสียนะ แต่ข้อดีก็คือผู้เล่นจะต้องใช้กลยุทธ์และวิธีนะครับ คิดหาวิธีในการจัดทีมมากยิ่งขึ้น ไม่สามารถลอกกันได้แล้วนะครับ อะไรแบบนี้นะ อืม ส่วนสิทธิ์การโจมตีอันนี้ยังสับสนอยู่ ในเว็บบอกไว้ว่าจะสุ่มทั้งตีเปิดและสุ่ม skill
ตอนนี้ จบแล้วล่ะ
แต่จากการที่เล่นมาแล้วเนี่ย การตีเปิดเนี่ยเรายังได้ตีเปิดอยู่นะ แต่ skill เนี่ยสุ่มครับ อืมรอติดตามดูต่อไปนะครับ ในส่วนนี้ ไม่ได้แย่มาก แต่ว่าก็ยังมีการสุ่มอยู่ ซึ่งถ้าเกิดมาสุ่มการโจมตีปกติ แล้วก็สุ่ม skill ด้วยเนี่ย ถ้าเกิดกรณีที่อีกฝ่ายได้ทั้งตีเปิดก่อนและใช้ skill ก่อนเนี่ย ผมมองว่าอาจจะ ไม่ค่อย happy กับคนเล่นหรือเปล่า
น่ารำคาญ
ผมว่านะควรจะเป็นการสุ่มอย่างใดอย่างหนึ่งให้แต่ละฝั่งน่าจะดีที่สุดนะครับ ในส่วนนี้นะ เช่นเราตีเปิดก่อนอีกฝ่ายก็ skill ถ้าอีกฝ่ายได้ตีเปิดก่อนเราก็ได้ skill แบบนี้เป็นต้นนะครับ อืม
ตอนนี้
ทางเราขออภัยเป็นอย่างยิ่งที่ไม่สามารถรักษาความเชื่อใจของทุกท่านเอาไว้ได้อย่างต่อเนื่องสอง
จบแล้วล่ะ
patch แล้วนะ dev คังุระสอง patch แล้วนะที่ผมระเบิดนะฮะ <laughs> ผมว่าของรางวัลชดเชยนะครับเป็นนะฮะ อุปกรณ์ใบเลือกนะครับ สวรรค์นะฮะหกดาวสองอันอุ๊บ แล้วก็ทองสิบละ
น่ารำคาญ
โอ้โหวันนี้วันนี้อัปเดตดีมากเลยครับ dev วันนี้โอ้โหเป็น patch ที่ดีงามมากเลยครับ ผมนี่แบบ ตื่นเต้นมากๆเลยครับ ในการเล่นอัปเดตวันนี้นะฮะโอ้โหโอ้เจ็บปากจังไอ้หอกอะไรมันแทงปากอยู่ก็ไม่รู้ว่า
ตายซะเถอะ
ไอ้หอก speed นี่ว่ะโอ้ไม่ไม่เอาแล้ว <laughs> นะฮะก็ประมาณนี้นะครับเขาก็ได้แจกของรางวัลที่ใหญ่มากๆนะครับ ถือว่าใหญ่มากๆเลยนะ ในการอุดปากเอ้ยในการชดเชยความผิดพลาดในครั้งนี้นะครับ อืม ใครที่ยังไม่มีของ speed นะครับ โอกาสของคุณมาแล้วนะ อ่ะฮะอันนี้คือในส่วนของเรื่องแรกนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับ มีข่าวอัปเดตเพิ่มเติมเกี่ยวกับ bug dungeon กิจกรรม Eve นั่นเองนะครับ ซึ่ง dungeon กิจกรรม Eve ถ้าเกิดใครเล่นไปเมื่อเช้าเนี่ย จะได้รับเป็นน้ำยามฤตยูนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ตอนนี้ patch ได้แก้ไขแล้ว และคนที่ลงหลังจากนี้จะได้รับเป็น เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตของ Eve นะครับ แต่ คนที่ได้รับรางวัลผิดไปแล้วนะครับอ่าผิดไปแล้วนะ คนที่พลาดไปแล้วนะครับ Dev จะคืน
น่ารำคาญ
เมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตให้ในอัปเดตที่สามของเดือนซึ่งตรงกับวันพุธที่สิบเจ็ดนะครับอีกสองสัปดาห์
น่ารำคาญ
ต้องรอก่อนนะหนึ่งเม็ดนะครับอีกสองสัปดาห์แล้วก็เขาจะเรียกคืน
น่ารำคาญ
น้ำยามฤตยูหนึ่งเม็ดคืนด้วยเพราะว่ามันเป็นเศษอยู่แล้ว
ตอนนี้
น่าจะ
แล้วล่ะ
ใช้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับยังไงเขาก็เรียกคืนได้นะฮะ ในอัปเดตเดียวกันนะครับ นอกจากนี้ครับเนื่องจากว่า เขาต้องรอแจกเมล็ดพันธุ์แห่งชีวิตคืนหนึ่ง หนึ่งเม็ดเนี่ยในวันที่สิบเจ็ดเขาเลยต้องเลื่อนนะครับ กิจกรรมการรวมอีฟนะครับก็คือเอาเมล็ดพันธุ์สามสิบเม็ดไปแลกเนี่ยนะฮะยาวไปจนถึงวันที่หนึ่งมีนาคมเลยไม่ใช่ถึงอัปเดตแรกของเดือนมีนาคมเลยนะครับก็
น่ารำคาญ
อัปเดตแรกของเดือนมีนาคมน่าจะเป็น วันที่สี่มีนาคมนะครับคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้นเพราะฉะนั้นแล้วคนที่พลาดไปแล้ว
น่ารำคาญ ตอนนี้
จะเสียเวลานะครับจะเสียเวลาในการได้รับอีฟเพิ่มไปหนึ่งวันแต่ว่าจะได้เมล็ดพันธุ์ทั้งหมดครบเท่ากันในวันที่สิบเจ็ดนะครับอัปเดตครั้งที่สามของเดือนกุมภาพันธ์เพราะฉะนั้นสบายจะได้ไปเปราะหนึ่งก็ยอมเสียเวลานะครับฟาร์ม
จบแล้วล่ะ
E เพิ่มต่ออีกหนึ่งวันจะเสียเปรียบคนอื่นอีกวันหนึ่งนะนะครับในส่วนนี้นะฮะก็ถือว่า ยังดีที่แก้แต่ว่าผมก็ยังมองว่าเป็นการแก้ไขที่ช้าพอสมควรนะครับอันนี้อย่างน้อยน่าจะแก้ในสัปดาห์หน้าเลยอะไรประมาณนี้นะ อ่ะสำหรับอัปเดตข่าวสารในวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเป็นข่าวมาอัปเดตกันนิดนึงสำหรับคนที่ยังตกข่าวอยู่นะก็ในส่วนของเรื่อง ban list เนี่ยเขาบอกว่าจะเอาออกนะครับแต่ว่า ผมรู้สึกว่าเดี๋ยวนะเขาจะเอาออกใน
น่ารำคาญ
เอ่ออัปเดตหน้านะครับก็คือตรงไหนนะ อ่านี่ฮะ
ตายซะ
สำหรับเรื่องระบบ ban list นะครับเราพิจารณาแล้วว่าจะนำออกในการอัปเดตครั้งถัดไป ซึ่งการอัปเดตครั้งถัดไปเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะเป็นวัน อาทิตย์หน้านะครับวันพฤหัสหน้าหรือว่าจะเป็นวันพุธหน้าพุธนู้นวันที่สิบเจ็ดไม่แน่ใจเหมือนกัน ซึ่งผมคาดว่าอ่าอีกสี่วันก็คือวัน พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันอาทิตย์ ban list อาจจะออกมานะก็รอติดตามดูว่าเราอาจจะโดน ban list ไปประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์นะครั้งหรือสองครั้งนี่แหละรอดูแล้วกันนะครับแต่ว่า
ตายซะ
ในการอัปเดตเขาจะเอาออกแน่ๆอยู่แล้วนะครับในส่วน ban list นะก็รอติดตามดูด้วยกันนะครับโอเค
น่ารำคาญ
สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีจ้า